ครับ สวัสดีวันนี้เราพบกับเราเหมือนเดิมครับกับจ้านคนปลูกป่า วันนี้เราได้มะนาวสายพันธุ์ดีเป็นมะนาวพันธุ์ใหม่ ชื่อว่ากวกพิจิตร2กวกนี่ย่อมาจากมะนาวของกรมวิชาการครับที่พัฒนามาจากแป้นพิจิตร1อันนี้ข้อดีที่แตกต่างก็คือว่าทนโรคแล้วก็น้ำน้อยไร้เมล็ด แล้วก็ออกผลทั้งปี อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นๆของเขาเลย อันนี้เราก็ได้กล้าพันธุ์ที่สนับสนุนมาจากของกรมวิชาการ ที่เอามา ให้เกษตรกรต่อยอด อันนี้เราก็ได้มา เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกพันธุ์มะนาวแป้นพิจิตร2หรือกวกแป้นพิจิตร2หลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จแล้วก็วัสดุที่เราต้องเตรียมก็คืออย่างแรก ก็จะเป็นท่อ PVC ฉลุ ท่อ PVC ตัวนี้เราจะช่วยในเรื่องของการรดน้ำปัญหาก็คือว่าถ้าเราปลูกต้นไม้หน้าแล้งปัญหาก็คือว่าการรดน้ำของเราก็คือว่าน้ำจะไม่ลงถึงพื้นวิธีการแก้ปัญหาของเราเราก็จะใช้ท่อ PVC ฉลุและกบลงไปในหลุมเหมือนกันและสิ่งที่2ที่จะต้องเตรียมก็คือเศษถ่าน เศษถ่านก็คือเรื่องของการปรับปรุงดินแล้วก็ทำให้ดิน ในใต้ดินมีออกซิเจน มากขึ้นทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี อย่างที่3ที่ขาดไม่ได้ชุดนี้ก็จะเป็น มูลสัตว์ก็คือหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยหมักนั่นเองแล้วก็ใช้3ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น ท่อนพันธุ์ กิ่งท่อน หลังจากที่เราทำการปลูกเสร็จขั้นตอนที่ขาดไม่ได้ต่อไปก็คือเป็นการรดน้ำให้ชุ่ม เราจะรดน้ำใส่ท่อ PVC ที่เราเตรียมไว้ การรดน้ำใส่ท่อ PVC จะทำให้ดินข้างล่างมีความชื้นค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ต้นไม้ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กี่เดือนมะนาวต้นนี้จะออกดอกและให้ผลผลิตแล้วก็จะเป็นลูก เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ จ้างคนปลูกป่าครับสวัสดีครับ